สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับกองทุนประกันชีวิตมาฝากกันครับ เชื่อว่าหลายคนเคยทำประกันชีวิต แล้วก็หลายคนสนใจที่จะทำประกันชีวิต แต่หลายคนอาจจะไม่รู้ว่านอกเหนือจากบริษัทประกันชีวิตที่คุ้มครองความเสี่ยงให้กับท่านแล้วเนี่ยยังมีกองทุนประกันชีวิตที่เข้ามาช่วยดูแลรักษาเงินกรมธรรม์ของท่าน ในอีกชั้นหนึ่งด้วย กองทุนประกันชีวิต เป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติประกันชีวิตพ.ศ. 2535 และหนึ่งในภารกิจสำคัญของกองทุนประกันชีวิตก็คือการดูแลเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความ เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความคืออะไรครับ เงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความก็คือเงินที่ผู้ทำประกันไว้ก็ดี ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินกรมธรรม์ ที่ทำเอาไว้ก็ดี หรือว่าทายาทของผู้ทำประกันก็ดี ไม่ไปรับคืนจากบริษัทที่ทำประกันเอาไว้ เป็นระยะเวลา ถึง 10 ปี เมื่อผู้ทำประกันก็ดี หรือว่าทายาทของผู้ทำประกันก็ดีไม่ไปรับเงินจำนวนนี้ทำให้บริษัทประกันชีวิตนั้นจะต้องนำเงินก้อนนี้ ส่งไปให้กับกองทุนประกันชีวิต เขาก็จะดูแลเงินก้อนนี้เป็นระยะเวลาอีก 10 ปี ซึ่งปัจจุบันมีเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความที่อยู่ในกองทุนประกันชีวิตมากถึง 1,300 ล้านบาท และมีผู้ที่ไม่ไปรับเงินก้อนนี้คืนเป็นจำนวนมากถึง 1 ล้านกว่าราย สาเหตุที่คน ไม่ได้รับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความคืนไปมีอยู่ 4 สาเหตุสำคัญก็คือประการที่ 1เนื่องจากว่าผู้ที่ทำประกันนั้นได้ย้ายที่อยู่แล้วทำให้บริษัทเนี่ยไม่สามารถติดต่อกับผู้ทำประกันได้ ประการที่ 2ผู้ทำประกันชีวิตทำประกันเอาไว้แล้วไม่ได้แจ้งให้ทายาทหรือว่าคนที่มีสิทธิ์ชอบธรรมที่จะได้รับเงินก้อนนี้จากบริษัทประกันชีวิตจนเมื่อตัวเองอาจจะเสียชีวิตลงทำให้ไม่มีใครทราบว่า ผู้เสียชีวิตนั้นได้ทำประกันชีวิตเอาไว้ ข้อที่ 3ผู้ทำประกันชีวิตอาจจะส่งเงินกรมธรรม์เข้าไปที่บริษัทประกันชีวิตเป็นระยะเวลาหนึ่งแล้วก็หยุดส่งไปด้วยเหตุใดก็ตามทำให้ประกันหมดความคุ้มครองและเข้าใจว่าประกันนั้น ไม่มีเงินเหลืออยู่แล้วโดยไม่ทราบว่าจริงๆแล้วประกันที่ส่งไปนั้นยังมีมูลค่าเหลืออยู่และสามารถขอคืนได้ และประการที่ 4 ก็คือ ผู้ทำประกันชีวิตอาจจะได้รับเช็คมาจากบริษัทประกันชีวิตแล้วไม่ได้นำเช็คนั้นไปขึ้นเงินจนกระทั่งลืมไป และวันนี้เราจะนำข่าวดีๆนี้ไปบอกกับคนในหลากหลายสาขาอาชีพว่า มีเงินเหล่านี้อยู่ในกองทุนประกันชีวิต ซึ่งเขาเหล่านั้นอาจจะเป็นเจ้าของเงินก้อนนี้ด้วยก็ได้ไปกันเลยครับ
อ๋อประกันนี่ผมเคยทำมาแล้วครับ ตั้งแต่ตอนอยู่บ้านนอกครับ แต่พอดีเข้ามาทำหากินในกรุงเทพก็ ไม่ได้ทำ จริงเลยครับ มีอย่างนี้ด้วยเหรอครับ ถ้ามีอย่างนี้ก็ผมว่าดีนะครับ
ถ้าได้เงินคืนก็ดีสิครับผม
มีด้วยเหรอ
ไม่เคยรู้มาเลย
อย่างนี้ก็มีด้วยเหรอครับ
แล้วไปรับเงินคืนได้ที่ไหนครับ
หากท่านต้องการตรวจสอบข้อมูลว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความคืนจากกองทุนประกันชีวิตหรือไม่ สามารถเข้าไปตรวจสอบข้อมูลได้ที่เว็บไซต์กองทุนประกันชีวิต www.lifeif.or.th โดยหากตรวจสอบแล้วพบว่าท่านเป็นผู้ที่มีสิทธิ์รับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความคืนจากกองทุนประกันชีวิต ท่านสามารถยื่นแบบคำขอรับเงินกรมธรรม์ล่วงพ้นอายุความ มายังกองทุนประกันชีวิต โดยแนบเอกสารหลักฐานตามที่กองทุนประกันชีวิตกำหนด โดยสามารถอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์กองทุนประกันชีวิตนะคะ หรือโทรมาที่เบอร์ 027911333 เพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ค่ะ
ด้วยความปรารถนาดีจากกองทุนประกันชีวิต สร้างความเชื่อมั่นให้ธุรกิจคุ้มครองสิทธิผู้เอาประกัน